สบายดีพี่น้องไปไป
ไว้ทุกด้วยการแต่งกายหนึ่งปี
พาคู่ไก่เฮาไปกินข้าวกินก้อยไปเท่า
ไม่แม่ ประชาชนทั่วไปเก้าสิบวัน ขอความร่วมมือแต่งกายชุดดำสีโทนสีไม่ฉูดฉาด
เออผู้โพดกับโพดไปละ
เออแม่นบ่เอื้อนแม่นบ่เอื้อนพ่อก็สิกินเด้เพราะว่าการสุดลวดคือการเจริญเติบโตของร่างกาย
นั่นเห็นว่าลูกสาวเอิ้นอยู่พุ่น
พ่อหนูมักกิน
นั่นแหละมาเปิดออก
การส่วนล้วนคือการเติบโตของร่างกาย
แม่ใส่ถ้วยยับ นั่งยับออกมาให้มันเบิดกัน
ไม่เหมือนแต่วันไม่นางผู้เดียวกับเตรียมมันก็ไม่หนุ่ยสองสามก็ไปกิ๊กจบเกมกันไปเลย
โว้ย ฮะเกือบเราขึ้นทั้งเฮียน
ไม่หนุ่ยต้องเอาไปยี่แหลมนางตักเจ้า
โอ้ย
บ้อนอัน
พ่อกระไดเนาะ
กินบ่ได้ดอกมีแต่แนวเผ็ดเผ็ด
กินโทษฉันก็ไม่กิน
อาหาร
บอ
หรอกฉันบ่
เด็กๆ
พ่อนางมันก็เต็ม
กินดิบ
ไม่มี
เลยล่ะ
ก็นั่นละมันถือว่ามีหมองนางอยู่ไปยี่แหลมนางตักบ่เนี่ย
โอ้ตะแสบเฮียงปล่อยเพิ่น
เอ้ยแดงใจไว
แล้วผสมเนื้อได้นี่
เลือดว้าย
สูตรอีสานผสมเนื้อ
นิ้วตาบาใจไปสองหมื่นนิ้วบ้านฝางใจมัดจำสองพันงานบึงแก่นนครมัดจำไว้หลาย ๆ งานได้จัด จักงาน
เอออย่าไปอ่านอย่าไปอ่านมาหากินข้าวหัน ไปอ่านเฮ็ดหยังมันจะได้มันก็ตามกฎเพิ่นนั่นล่ะ มา
สรุปเขาไปใส่
เฮาเมียบ้าน
กินแล้วพ่อเมียแม่
เนี่ยบ้านเด้อแม่
เออกินแล้ว
ไป
กินข้าวแล้วเฮาก็เมียตัว
แม่อิ่มแล้วเขาก็ไปบันนี้
เออ
เออเลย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 
กินข้าวแล้วเฮาก็เมียบ้านเราพุ่นแหล้ว
เลิศอุ้ยช่วยจูหนูเหลือบ่ว่าเมื่อวานนี้มีคนเอาช่วยจูมาฝาก
เอาไว้ใส่ละลูก
เอาไว้ใส่มันว่าเน่าเหรอติ
บ่เนาแม่บ่เนาเนื้อเปิดกินอยู่บ่เศร้า
เออ
บ่แหลปานนั้นหรอกบ่
ผมมันสิกินได้บ่จักมื้อแล้ว
บูรันละวะ
โอ้ยมันเน่าเลยลูกคันว่าจะใส่
ไม่เทแบงสองอันยาแม่
น้ำแข็งไว้
ให้มันได้ซดน้ำ
เพียวนี่เอาคือบ่ได้เนื้อเดี๋ยวค่อยเอาเนื้อค่อยควัดเอา ไม่กระไดเนาะสัว
ตามนี้ว่าสั่นงานลอยกระทงว่ากันจังลอยกระทงปีหน้าเด้อพะนะ
ใส่คนนั้น
ปีนี้บ่ต้องลอยดอกว่าซั่น
อืม
ลอยกระทงเลยไกลๆ
ร้อยปีน
ใกล้สิฮอดบ่ได้บ่แม่นบ่บ่
ก็ก็ลงวันที่ห้าแล้ว
เออ
เขาก็บ่ให้มีมหรสพเนาะ
บ่ให้
ลอยกระทงตอนใดพ่อ
แม่เขามา
วันที่ห้า
ซ่อนล่ะ
แต่นี้มันอย่างต่ำก็สิบวันที่แปด
หลายก็คนอยู่นี่ด้วยสอน
ห่วยเฮ็ดแต่ว่าให้ฟรี
วันที่เก้า
แม่เขามาแม่
มื้อนี่
งาน
เฮ็ดแต่ว่าให้ฟรี
กินกินกิน
สอนฟรีพ่วมฟรีได้อพ่อมื้อนี่
มื้อนี้ก็คือเอาหลาย
หืม
สอนฟรีพ่วมฟรี
สอนพี่พวกพี่
ผู้แหลมฟังยางแน่เขาถ่ากินข้าว
เออ
อู้ยกินก่อนโหลดถ้าสิปูสาบานนี่
อุ้ยเราบ่เราเรามาเราบ่ปานใดเด้อเฮ้ย
เอานั่งแม่เท้าคันสิกิน
พ่อมาแม่
นั่งนั่งกินแล้วสิได้
กินแล้วเจ้าก็ไป
ไป
คอยมาจากเบ้าโก้เด้เดี๋ยวมันมันไม่มันกินหมดก่อนกันคอยกินเนี่ยคือ
เชี่ย
มาแม่พ่อ
คำเดียวเด้อคอยเนี่ย
มาแม่
เออสองข้ามก็ได้ดอกมามา
ขออนุญาตนะ
นั่งลงพอนั่งลง
มา
คะ
พอหยุด
กินแล้วเฮาก็เมียยังว่า
ผักไผ่เอาผักแพ้วไหม
ปลาแก้ว งาม
ว้าย
ผักแพรว
แม่
เลย
งามเนาะ
เอาไปเน็บเนาะ
มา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 
เออใต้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 กูใต้
มามามา
ผักแพรวงามขนาด
แซ่บปะ
บักคัก
บักคักแค่ไหน
แซ่บ
บักคักแซ่บ
เหมือนลาบไอ้ไอ้ยาสูบ่
คือข่อยเป็นอย่างจังบาทเดี๋ยวนี้
แซ่บแซ่บมั้ย
โอ้ต้มเลยผมอำลำ
โอ้ยแบตก็สิเบิดพอแบต
มันหอม
เอากินกินกิน
เจ้าเห็นบ้าวโกกินบ่พอคำเขาสองคำเลยนี่เฮ็ดคือเล่าหวานต่อ
แม่เขามาแม่
กิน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 แม่บ่กินดิบดิเลย
เอาสองทรง
ได้บ่แบบ
โอ้ยเป็นเรื่องมันคือก่อยๆเลย
เขากองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ
เศร้าเศร้าพ่อเศร้าเขาปลาลูกปะ
นะ
ฟังข้ามเขาเนี่ย
คนมามองหน้าข่อยเป็นคือว่าสิ
พอเขาลุก
ป้า
กูตัวสองเที่ยแล้วบ่ย่านข่อยอยากอายที่ผู้ใดปาดปาด <laughs> ข่อยเลยสิบ่กล้ากินเลยบ่
เออเว้าอยู่หั่นล่ะจังได๋วันใหม่กินหมดแล้วลูก เออ จงแตะน้ำไว้ให้พอ
เพิ่นว่าเพิ่นศิษย์เก่าเสียงอีสาน
น้ำต้ม
ไป
อืมศิษย์เก่าเสียงอีสาน
เต้
ไม่ได้เจอกันเป็นสี่สิบปีแล้ว
สี่สิบปี
ตั้งแต่แรกๆอะ
มันชื่อว่าอะไรมันหลายสูตรหลายซ้ำเนาะ
สี่สิบปีว่าแต่พ่อแหลมแสดงเป็นพระเอกกูที
แต่เป็นนมหมดไหม แต่เป็นนมหมดแล้ว
พูดแล้ววันที่สิบปี
แต่เป็นหนูเป็นนักร้อง
ยาย
เป็นนักร้อง
ยายแหลม
พ่อแหลมอ่ะ
เออ
ยายแหลมเล่นตลกไป
ยังเป็นนักร้องก่อนอีก
เออแต่
แม่นบ่
รวมแล้วรู้ด่วน
ที่สายยามาจากพุ่น
เออ
ร้องเพลงหยังเราว่าตะกี้
กินรสลูกกินกินกิน่
ยี สิบเอ็ดมิถุนา
บ่แม่บ่
โอ
หมดแล้ว
้
เป็นนักร้องก่อน
ข่อยบ่ทันได้เกิดได้บ่ข่อยบ่ทันเกิด
เออ
ตลกขาดพอแหลมขึ้น
อืม
ผมดีดีแม่
ผมทุกเบิ่งน้ำเขียวปี
สมัยบักโซกเนาะ
บ่บ่คำใหญ่ดอกกันเอาลด
ครับ
บักโซกทองปุ้งมัน
ปริมาณลงมาจักหน่อย
เออฟ้าวกินหันจิก
ข้าวให้ปูดู
ยับปากได้จิกไก่เล่าเว้าอยู่ผู้เดียว
ปูมาลูกจิป้อน
เหมือนบ่
เอาเอา
ปู
เหมือน เหมือนร้อยเอสเอเหมือนไอ้ยาสูบ่เนี่ยรสชาติเนี่ย
ปูไม่ใช่
ยังเอาบ่
อ่าให้หมู่เผลอกับบ่ผู้ใดเผลอจากคนเดียวนี่
อยู่ใส่ก็ได้มากินข้าวนำ อยู่ใส่บ่
เมื่อแถวนี้แหละจ้านอนขางทางนี่วะก็เลยเห็นเขากินเขาก็เลยมากินน้ำแม่จ้า
ขอบคุณคุณพ่อเอาลาบเอาก่อยมาส่ง
ขอบคุณนะคะพ่อ
กินแล้วเราก็สิได้เดินทางบ่ตกใจเนาะพี่น้องของมันหน่อย แต่ว่าตกใจคำเขาเพราะยังอยู่นี่
และอันนี้เบิงอันนี้เบิง
ฟันเครื่องเหรอเด้นี่
ป้าดขนาดเครื่องนะจ้า
ตกใจน้ำคำเขาเนี่ย
ไปซิมสมน้ำคอนน้ำแม่ค้าว่า
ถ้าบองปลาแดกเนาะ
เออ กินรสจ้าว่าซั่น
คือสิเบิดเครื่องปุก
หมดซะเนาะเข้ากูพุ่นนะ
เบาโก
ลองคำมันบ่มา
เนาะลดปริมาณลงอีกก็ได้
เออ ลดเหลือๆอีกเยอะแล้วมันเหลือข้ามหน่อย
อืมเอากินข้าวแล้วเฮาก็เมียบ้าน
ๆอื
กินแล้วก็ได้เดินทางพา
ม
อืม
ลูกพาเต้าเดินทางกันตัว
พู้นแหล้วหกโมงพู้นแหล้วฮอดเรือนบาด
แม่นแล้วบ่
หือ
แม่นแล้ว
เอา
ตัดสินแล้วบ่
จ้าป้า
ตัดสินคดีความแล้ว
ตัดสินแล้วซ้อ
แกอยู่หม้องหนึงนี่แหละอยู่ปอหนึ่ง
ซ้อก็ตัดสินแล้ว
เฮ็ดไปสั่นละ
มองนี่
โอ้ตัดสินแล้ว
มองนี่ตัดไป
บ่
ไปแล้วนะครับ
หม้องนี้ตัดแล้ว
ซ้อก็สิตัดคือกันล่ะ
เราก็รอฟังคือกัน
เขาก็ว่าตามบ้านเมียงเพิ่นนั่นล่ะเราว่า
โอ้ยมันบ่ได้อยากให้เกิดดอกเนาะ
อืม
นักดนตรีก็นั่งเสาอยู่สองคนสามคนอยู่
ดีแท้
กีตาร์ก็เขาก็ไทยมาหมู่บ้านนี่เนาะ
เอาปัญหาคือใส่เงินเหนือแล้วเนาะ
อืม
เรื่องเงินเหนือปัญหาเนาะ
แม่น
พอเราอยู่ได้ต่อไปก็
ผู้หนึ่งงวดรถไปเนาะไปคือกันนี่แหล้ว
งานงานกำลังสิไหลเอา
ไปสิไปรับจ้างก่อสร้างไสเขาแก้เขาก็จริงเหมือนหรอ
ตะเกียก็สร้างตะเกียก็สร้างก็เจ๊งหมดแล้ว
จริงเหมือนหรอ
จะได้เป็นดอกแก้เจ้าของบ่ติ
อืม
เจ้าของก็จะไปสิจ้างนะเฮ็ดแต่เฮียนเจ้าของเฮียนผู้อื่นเฮ็ดบ่ได้
ใช่ค่ะเอาแย่งสิคือเฮ็ดได้แล้วมันเปลืองไปอะ
อิหยัง
ไก่กระเทียม
อ๋อแม่
เรายังดีกว่า
ทดสอบมา
เครื่องไฟในสามวัน
ว่า
โอ้โอ้
เอาผู้มั่งไฟคือบ่เอาลงบ่น่ะ
เราก็กำลังเก็บทางปุ่นอยู่บ่
ลง
ก็จะเก็บสายไฟอยู่
เก็บสายไฟ
สามวัน
ไปขี้คร้านแค้นเนาะ
ค่านี่ยังเขาเจ้ายังได้เงินเด็ก็ของบ่ได้เงินเด้นี่ คือว่าเขาเจ้าได้เงินแล้วไฟนี่
ไฟตั้งแต่เมื่อวานหมดแล้วนี่
โอ้วันก่อนบ่พ่อ
สามสิบวันเด้อไม่ใช่สิบห้าวัน
สามวันล่ะ
ฮะ
สิบห้ามื้อแม่
ออกมาใหม่บ่
ฮะ
รถเนี่ยวันที่สิบสิบพฤศจิกายนเนี่ยเริ่มต้นไหม
แต่แต่ผู้สิโพดไปดอกผู้โพดก็โพดไป
มันก็โอ้ยแล้วแต่ผู้พูด
เออ
ว่าคันสามสิบมื้อจักสิเอาหยังกินล่ะ
อืม
สิบห้ามือ
สิบห้ามื้อยังว่าเอ่อคิดแล้วคิดอีกอยู่เดะ
เล็กหน่อยที่วันนี้เวิร์ดบ่
นี่มันเหรอเขามันหนีไปไหนบ่ได้ดอก เพราะหยังว่าติมองเอ้ยเขาก็งดเหมือดแม่มองมันสิไปบ่ได้
พอแล้วบัด เปิดแล้วมันสิบ่มาสิไปหมอง
เออกันมาสาวน้อยบ่มีงานเด้อพัก30มื้อวงอื่นเปิดอยู่ยังบ่เขายังพอสิหนีไปอยู่เนี่ย
อันนี้มันปิดเบิด
มันได้อยู่นำกันเหมือดแม่
ปิดเบิด
บอกเขาเจ้าสิไปได้งานดีงานประจำบ่สิบ่มา
บ่มีงานสำหรับจ้าง
มันก็บ่ มันก็บ่มีดอกหลายปานนี้ไปเทื่อเดียว
มีลูกสาวนางแก้มผู้เดียวหากินหลายกิน
กินเบิดลูก
กูได้กินกับคุณอะไรอิ่ม
เออ ผู้ใดกินกับผู้นั้นละอิ่ม
ไม่กำลังกินอยู่บ่
30มื้อเขาต้องไปลดร่างกาย
อยากที่อยากลดบ่
อยากแล้ว
เพราะว่าเรากำลังกินเนาะอืม
แล้วตอนนี้มัน
เด็กน้อยมันกำลังกิน
บัดนี้คนโครงสร้างใหญ่มันแฮ่งใหญ่ไวเนาะแม่
แม่นหนูใหญ่คือป้าหนูตั่ว
อืม
ป้าหนูมีแต่ผู้ตัวใหญ่ใหญ่เลย
แฮ่งกินแฮ่งอ้วน
คนโครงสร้าง
ใหญ่
เนาะ
แม่นคนกระดูกใหญ่
มันร้อยแปดสิบด้วยกับมันถอดเขาก็สิบ
เออคนกระดูก
อีหยังอีหยังอยู่นั่นกินหลายบ่ซั่น
สามหนึ่ง ใส่
โอ้หาง
อันนี้บอกเพื่อนซะต่อน้ำสีนั้นก็ธรรมดาอยู่เด้เนาะ
ตอนยามเหมือนใส่ก็
น้ำใส่สุด
ก็เป็น
เออ
เอา <laughs> คันว่าเว้านำกันได้บัดนี้
ยี่ห้อว้าว
เอาบ่แม่น
โอเคดีดีเด้
ข้อยก็เบิ่งว่าก็ธรรมดาอยู่แหม
เดี๋ยวนมก็เป็นอย่างพอดีแม่นบ่พ่อ
เออ มันขดเขาคือจังกบไปเนาะ
พ่ออืมมันพ้นเอาอืม
มันมันหัดคักโพด
เอาอีแม่ถามจริงว่ามันที่ยังอยู่ในบันไดด้วย
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอามาเว้าพื้นคนแล้วเด้บาทนี่
ข่อยเห็นตัวแท้อยู่ ข่อยเห็นตัวแท้อยู่ไอ้นางนี่คือจังบ่ผู้ใหญ่ปานใด
ทั้งกินข้าวทั้งเว้าพื้นคนแล้ว
ได้อยู่กับไปนะพ่อเนาะ
แม่นบ่มาได้สุดแล้วเว้ย
กำนันมากินข้าว
เป็นอยู่แถวแล้ว
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพอกันไว้คลิปหน้ากินข้าวแล้วเว้าพื้นคนม่วนกุกทั้งแซ่บเอาสำบายดีพี่น้อง
มาแล้วพุ่นน่ะมาแล้ว